ครับ
สีมันคือออก
สบายดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเตือนภัยครับ <coughs> เตือนภัยสิบล้อครับ ฝากไว้เป็นฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ เตือนภัย เตือนภัยสิบล้อครับ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ นี่ครับ สิบล้อนอตค่ายครับ นะครับพลครับครับ มืออาชีพครับ ปรมาจารย์ <laughs> ฉากเสี่ยงตาย <laughs> ครับ สิบล้อ เทเลอร์คนรถเกี่ยวครับล้อรุดครับ เข้าหนาครับล้อรุดครับ ขาลงมาได้
ทำมาได้
ผลที่ได้ครับ <laughs> จานจอนครับจานจอนครับจานจอนลบแลนลบยางครับ <laughs> ครับ ผลที่ได้ครับดีครับมันบ่ถึงรถคันนึงครับมาตำรถเจ้าของครับ เมื่อกี้นี่ น็อตล้อรุดแล้วยาง
ยกยกอันนี้เลยบ่นี่
แตกออกครับ
ยกเข้าขึ้นเลยบ่นี่
ฮะ
นี่ไม่ต้องอะไรเลย ตัดตัด
คือเก่า
นะ
ลองลองยกเบิ่งไงจ้อ
แม่แรงแม่แรงแจ็คตันนี่ยก
เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับแปดตันแล้วครับ
แปด
<laughs> ต้องใส่ไอ้มูคำอ่ะ
บ้าไปคิดไปเบิ่งไอ้น้ำ เห็นมันเผื่อมันมาตอบมันด้วย
เพื่อนมีแม่แรงใหญ่ๆเนาะ หึ ไปถามผู้เดียวกันไหนวะครับ ไปถามผู้เดียวกันได้ ฮะ
ที่หูว่า ในแรงจะตัด
มันบดก็เอาให้มันใหญ่ที่สุดน่ะแม่แรงเขา เดี๋ยวเวิงเชียร์หามันหา
เห็นแล้ว
หาหาแนวคำเชียร์มันลงพ่อลงได้
นี่คำสั่งเลย
บ่ตั้งบ่ต้องคำว่าเรียนลงเลย
ยกโลนะนะ
เมียน มันมีแนวคำมันนี่อยู่เนาะ มันกับไข่กวนบ่สูงคือเก่าเด้อล่ะมาเรียนมาปุ๊บมันก็ยกว้าบ เห็นรถเกี่ยวบ่เฮ้ยเห็นรถแมคโครบ่มีมันได้คำ ไว้ได้คัดเกียร์ไว้ ครับฝากไปเป็นอุทาหรณ์ครับ เมื่อกี้ยังดีครับมันถือรถคนอื่นครับมันถือรถเจ้าของนะครับ มีแต่โจรทั้งนั้นเลยครับบอกว่าอยากปลาละหมอ <laughs> เอาจะได้ยาวลงได้เลยครับปล่อยลงเลยเหรอผมต้องมาขาขนาดนี้วะ แต่ขาตัวนี้คือเอาตัวนี้ไหม